ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จะสั่งอาหารหน่อยอะค่ะ ให้มาส่งที่ห้องอะค่ะ อ่า จะสั่งเป็น ข้าวผัดต้มยำกุ้งที่หนึ่งอะค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่างเดียวค่ะ แล้วก็ห้องอ๋อมีเอาเบอร์ห้องไหมคะ หรือว่ามี ค่ะ ได้ค่ะ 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 โอเค ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ เขาบอกว่าให้รอประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ อาหารมาแล้วค่ะ ข้าวผัดต้มยำกุ้งค่ะเพื่อนๆ นี่ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ยนะคะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เข้ามาพักที่โรงแรมนะ ท่านผู้ชมค่ะ เขาลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นกับจานนี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูกัน เวลาที่เราจะกินอาหาร เราก็จะต้องราดพริกน้ำปลาลงไป แบบคนไทย เพราะว่าเราคือคนไทย อ่ะค่ะ อืม งดดราม่านะจ๊ะ ฉันนอนฉันเองจ้ะ ฉันกินเอง ฉันนอนเองนักเลงพอค่ะ กินเองนอนเองจ่ายเองนักเลงพอค่ะท่านผู้ชมค่ะโหยกุ้งแม่งโคตรตัวเบลอเลยพี่น้อง เฮ้ยกุ้งไม่เล็กนะ ดูสิ กุ้งได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวชิมข้าวผัดอะคุก พรุ่งนี้ก็สงสัยกินที่นี่แหละ เพราะว่ายังต้องอยู่อีกเจ็ดวันที่ภูเก็ต อืม โอ้ยอร่อย โอ้เผ็ดชาร์จเผ็ดเผ็ดแรงมากเลย อือหือ โอ้ย อืม หั่นตะไคร้มาให้ด้วยเฮ้ยเลิศว่ะ กินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอาบน้ำเป็นอาหารมื้อแรก ที่กินเมื่อมาเหยียบแผ่นดินไทย ข้าวผัดต้มยำ อือหือ เผ็ดอร่อย พรุ่งนี้เราไม่กินไหนแล้วนะเรากินนี่ละเธอ อืม อืม ฉันชอบตรงที่มีความเป็นตะไคร้หั่น แล้วก็ผัดมากับข้าว อยู่อังกฤษไม่ได้กินจึ้งแบบนี้นะเพื่อนๆ รู้ไหมว่าเราอยากกินอะไร เราอยากไปกินแกงป้าแมวที่รัฐภูมิ อืม อร่อยจัง กุ้งเขาใส่มาให้ทั้งหมดสามตัวนะคะ กุ้งมีทั้งหมดสามตัวแล้วก็ไข่ดาวฟองหนึ่ง อืม อืม นั่งรถแท็กซี่มาวันเนี้ยเพื่อนๆ เห็นแท็กซี่บางสาเอ้ยเห็น เอ่อ เซเว่นบางสาขาก็ปิดไป ฟินมากแม่ เสร็จเดี๋ยวเราฉันจะได้อาบน้ำ อืม อร่อยค่ะ อืม ผ่านค่ะ อาหารของโรงแรมนี้ อร่อย